คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมทุกผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนี้ครับผม Hinata นะครับหรือว่าเออจริงๆมันคือ Hinata ใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นร่างหลังจากที่ เอ่อแต่งงานกับเอ่อนารูโตะไปหรือยังนะฮะผมผมไม่ได้ดูนารูโตะนะครับแต่ว่าผมรู้ว่านารูโตะคือมีแฟนเป็นคนนี้นะฮะแล้วก็มีลูกเป็นโบรูโตะบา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 แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของอนิเมะนารูโตะนะครับสำหรับใครที่รู้นะครับก็นั่นนะครับผมคอมเมนต์สักสองบรรทัดนะครับผมสำหรับเกี่ยวกับตัวละครนี้นะคือเอ่อตอนแรกอ่ะตอนที่ผมตอนเด็กๆใช่ไหมผมก็เคยดูการ์ตูนบ้างแหละแต่คือที่มันเอามาฉายเป็นตอนๆแล้วก็คือมันก็ไม่จบอ่ะมันก็จะวนอยู่งั้นใช่ปะผมจำได้ว่าผมดูเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เห็น Hinata แต่ผมรู้สึกว่ายังไม่น่ารักเท่าซากุระแต่พอโตมาผมรู้สึกว่าเออว่ะเออ Hinata แม่งน่ารักน่ารักจริงๆอ่ะที่ผมดูโบรุโตะช่วงแรกนะครับก็โอเคในวิดีโอนี้นะผมผมยืม ไอ ดี จากน้องคนนี้นะครับก็เดี๋ยวขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับคนนี้น่าจะรอบที่สองแล้วนะที่ให้ยืม ไอ ดี นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ Hinata นะครับผมเป็นตัวละครที่ได้จากตู้ Y นะครับผมทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้ Y นะตู้ Y นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตู้ Z เนี่ยจะอยู่โซนนี้นะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการสุ่มได้นะครับถามว่าโอเคไหมส่วนตัวผมคิดว่ามันก็โอเคนะครับที่มาอยู่ในตู้ตู้ Z นะครับเพราะว่ามันก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้จะมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าเหลือก็ลองสุ่มมาก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวคือถ้าเป็น Y ก็สุ่ม Y ก็ได้นะครับถ้าเป็น Z ก็สุ่ม Z แต่จริงๆเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงสำหรับตัว Hinata ที่ผมจะรีวิวณตอนนี้นะฮะสำหรับ Hinata นะครับที่ผมมีนะครับก็คือเลเวลหนึ่งนะครับผมแล้วก็ หกจุดห้า วิโจมตีหนึ่งทีนะครับระยะ ยี่สิบห้า damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเลเวลหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าจะมี หก ดาวหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับลง story ใหม่ได้นะครับผมแต่ว่า damage ก็ไม่ได้บวกอะไรเพราะว่าไม่มีธาตุอะไรเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีอีกวิดีโอน่าจะอีกสามวิดีโอนะครับเป็นตัวละครของเพื่อนของโบรุโตะผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายอินุยาชะนะครับคราวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรีวิวออฟนะครับจริงๆผมเคยรีวิวไว้แล้วในใน live stream นะครับแต่ว่าตัวไลฟ์เนี่ยถูกแบนไปเนื่องจากว่ามีเพลงติดลิขสิทธิ์ผมก็เลยขอลบไปละกันเพื่อความปลอดภัยของช่องจะได้ไม่บินนะครับแล้วก็จะอัดวิดีโอมาให้นะครับเกี่ยวกับออฟเนี่ยทั้งสองออฟนะครับรีวิวสองตัวในวิดีโอเดียวเลยนะครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามารอดูกันสำหรับตัวออฟสองตัวนั้นคือใน stream ผมรีวิวไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัดรีวิวมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับฟาร์มเงินสักครู่ครับเดี๋ยวผมมาฮะ โอเคครับผมทุกคนครับเรามารีวิวกันดีกว่าครับสำหรับตัว Hinata นั่นเองเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ครับผมโป๊ะโป๊ะปะปะวางเลยนะครับเอ้ยผมลืมปิดไอ้นี่โอเคไม่เป็นไร Hinata นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกครับว่า damage นะครับผมมันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้คือการโจมตีของเขาใช่ไหมมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดเลือดไหลใช่ไหมโอเคเอ้ยเลือดไหลปะวะหรือเอฟเฟกต์วะเนี่ย โอเคเอฟเฟกต์ครับทุกคนไม่ได้เลือดไหลนะครับตัวละครนี้ไม่ได้ตีเลือดไหลนะโอเคครับพอวางไปนะผมก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งเล็กมากนะครับแล้วก็ความเร็วการโจมตีคือ ห้าจุดหก วินะครับตีหนึ่งทีนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ปกตินะครับผมห้าวินะฮะห้าเกือบเอ่อประมาณห้าแล้วกันเรียกว่าห้าเลยก็ได้นะห้าวิตีทีหนึ่งก็ถือว่าปกตินะครับโอเคปรับเป็นลาดแล้วกันให้ตีตัวหลังแทนนะครับ Hinata นะครับผมใครเป็นคนสร้างขอดูหน่อย โอเคแอนิเมชันสุดยอดมากครับผมทุกคนมาเดี๋ยวอัพเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัว Hinata ครับใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผมในการอัพก็ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage นะครับในการอัพครั้งนี้นะครับ อัพทั้งหมดประมาณ oh my god น่าจะอัพเยอะอยู่นะประมาณ หกเจ็ด ขั้นได้นะครับโอเคครับเป็นตัว ห้า ดาวที่ ดีครับเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่รีวิวมานะครับมีอัพเยอะน่าจะเป็นบุ๊กอยู่ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นรองลงมาที่อัพเยอะนะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวรอดูนะครับเท่าที่ผมไปหาของฝรั่งนะเป็นตัว spoil นะ spoil ไอที่เป็นแอนิเมชันตัวนี้นะผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ต้องรอดูนะครับครับอัพขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนท่าครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ damage เพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้คือเวลหนึ่งนะครับทุกคน นะฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมึงจะลดระยะอีกแล้วเหรออัพขั้นที่สามนะครับใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับลบระยะสิบนะครับเหลือสิบห้า และเปลี่ยนท่านะครับชุบ Prime Attack นะครับ damage เพิ่ม ห้าพัน ว้าว เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ๋อฮะ แล้วยังไงต่อ <laughs> มันไม่ควรนะเนี่ยมันไม่ควรเป็นแบบนี้นะผมว่านะมันควรวางตรงไหนวะถ้าแบบเนี้ย มันควรวางตรงไหนวะมันควรวาง อย่างนี้เหรอ เอามึงซอยกันเข้าไปเอา โอเค damage อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับผมตอนขั้นที่สามนะครับอัพขั้นที่สี่นะครับใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม damage เพิ่ม ห้าพัน นะฮะ ก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ โอเคขออนุญาตนะฮะทุกคนผมคิดว่าตัวละครนี้อาจจะไม่ดีแล้วนะครับอย่าหาสุ่มนะฮะถ้าถ้ามันเป็นระยะแบบนี้นะมึงจะมึงจะ nerf ตัวเองทำไมวะ Hinata กูถามจริงมึงตีอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ อันนี้คือก็ก็พอได้นะครับพอแบบเอ้ยถ้าสุ่มได้ก็เออก็เล่นได้แต่อันนี้คือเอามาทำไมวะเนี่ย แต่มันไม่ได้ตีแอร์นะครับทุกคนแอนิเมชันก็นั่นแหละครับ มวยอ่อนนะมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนะครับเห็นหลังเป็น leak อะผมนึกว่าเนจินะเพื่อนก็บอกว่าเนจิหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ Hinata นะครับอัพขั้นที่ห้านะครับใช้เงิน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับระยะเพิ่มห้า damage เพิ่ม สี่พัน นะครับเปลี่ยนท่าชื่อ Sprint Prime Attack โอเคแบบนี้ถือว่าดีหน่อยนะฮะเป็น Full เอ โอ อี ครับทุกคน ดูดิ หมุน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  โอเคเฮ้ยแอนิเมชัน smooth มากเลยว่ะโอเคครับ dev มือดีมากอันนี้คือดีมาก อันนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับทุกคนฉะนั้นเอฟเอฟเฟกผมรีวิวหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้คะแนนด้วยนะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์อะไรอ่ะเออแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นว่า หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ Full เอ โอ อี คิดว่าไม่ดีนะครับตอนนี้ลองดูใหม่ก่อนคิดใหม่แป๊บหนึงนะรออัพเต็มก่อนขั้นหกนะครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะฮะ damage เพิ่ม สี่พันห้าร้อย แล้วก็ขั้นที่เจ็ดนะครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ damage เพิ่มเท่าเดิมเหรอ สี่พันห้าร้อย what the fuck โอเคแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับผม <laughs> damage เพิ่ม สี่พันห้าร้อย ใช้เงินมาอะไรอ่ะทำไมสามขั้นสุดท้ายใช้เงินใช้เงินอย่างละพันวะเอ้า โอเค damage damage อีกแล้ว damage ตลอดเลยกูทำไมต้องพูดว่า damage damage นะครับ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนะมันอัพร้อยเจ็ดห้าครับ damage ประมาณ หกพัน เอ้ยไม่ใช่ หกพันดิมึงจะ nerf ทำไม damage damage ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น นะ เจ็ดหมื่น กว่านั่นแหละทุกคนผมคิดว่าแต่ก็ถามว่าดีไหมผมว่าห้าวิวงแค่นี้อย่าหาสุ่มเป็นตัวที่ไม่ควรหาสุ่มว่ะทุกคนมันไม่รู้ว่ารอหกดาวเถอะตัวเนี้ยถ้ามีนะแต่ผมคิดว่าน่ามีแหละฉะนั้นรอหกดาวทุกคนผมว่าไม่น่ามีแต่ความคิดของผมนะถ้าสมมติว่ามันเอาแม่มาอย่างงี้นะแปลว่าโบรูโตะมันต้องมันต้องเอาถ้าอีโวเป็นหกดาวนะผมว่ามันต้องมีแม่มันด้วยอะไรเงี้ยเปล่าแม่ให้เนตรมีพ่อห้าดาวเออมีพ่อห้าดาวเป็น พลังอะไรก็แล้วแต่แล้วเป็นมันขั้นเจ็ดขั้นหกดาวอะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนผมผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคือผมก็มั่วๆไปนะฮะโอเคเดี๋ยวลองบัฟดูครับยังไงก็ตามครับผมว่ามันไม่ควรสุ่มนะ ไม่ควรหาสุ่มเท่าไหร่วะ เนี่ย damage เก้าหมื่นนะครับระยะแค่นี้ถ้ามันตีแอร์อ่ะผมโอเคเลยเออถ้าตีแอร์แล้วระยะขนาดนี้ความเร็วขนาดนี้ผมพอเลยผมจะวางตรงนี้เลย นี่ผมจะวางนี้ นี่วางอย่างนี้เลยแล้วตีแอร์ใช่ไหมผมจะวางมุมๆเลยให้แม่งแบบระยะให้มันให้มันกินระยะเอาอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยให้มันกินระยะเอาเลยเนี่ยมันอย่างน้อยแม่งตีตรงเนี้ยทุกคน บินมาใช่ไหมตีแม่งเลยบินมาตีบินมาตีนะฮะวางตรงนี้อีกตีอะไรก็ว่าไปก็นั่นแหละครับผมคิดว่าถ้า Hinata มันตีแอร์ระยะวงแบบนี้ผมว่ามันน่าจะดีครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นวงแบบนี้นะครับแล้วก็เล็กอีกนะครับตีก็กลางๆ damage ก็เล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับส่วนตัวคือตัวนี้ให้แค่ ห้าถึงหก คะแนนครับทุกคนส่วนแอนิเมชันผมให้ เจ็ดถึงแปด เลยครับผมว่าดีนะแอนิเมชันใช้ได้อยู่นะครับแนะนำให้สุ่มไหมผมว่าไม่แนะนำครับผมไป สุ่มตัวอื่นดีกว่าผมแนะนำให้คุณไปสุ่มตัว บุ๊กหรือบาโท หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันดีกว่านี้ผมคิดว่าตัวนี้มันไม่ดีนะครับทุกคนก็ใครคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะที่คิดว่าตัวนี้ไม่ดีนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Hinata นะครับตัวละครที่ อ่าเป็น ห้า ดาวใน patch นี้นะครับโอเคไม่ดีแต่ว่าถ้าสุ่มได้ก็ใช้ไปเถอะนะครับไม่ไม่ได้อะไรถ้าไม่มีตัวอื่นใช้ก็ใช้ไปเถอะแต่ว่าถ้ามีก็ไปใช้ตัวอื่นนะครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับวิดีโอถัดไปก็อ่าแน่นอนครับว่าเป็นตัว ห้า ดาวแต่ว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับลงอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ